ก่อนที่เราจะไปเริ่มคลิปกันเนี่ย ก็ต้องกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมลิกกับผมวันนี้เนี่ยนะฮะเป็น เป็นวันที่เอ่อ เหงาแหละช่วงนี้คลิปสแปมไม่มีนะครับผมและอีกอย่างจริงๆผมก็คิดจะทำคลิปนี้แต่แรกแล้วแหละต้องเป็นคนที่เหงาขนาดไหนวะทำเพลงเองไอ้เหี้ยเสียเวลาตั้งหลายวันจนงานการไม่ได้อัดทำเพลงเสร็จลง แล้วก็มา reaction เพลงตัวเอง เฮ้ยไม่ไม่ใช่เพลงผมใครทำไม่มีรู้เรื่องก็วันนี้นะครับผมเราจะมา reaction เพลง IHT นะครับผมก็เอ่อ ใครตั้งชื่อเพลงนะครับตั้งชื่อเพลงอะไร IHT มันอ่านได้ที่ไหนแล้วเขียนมันตัวใหญ่หมดด้วยโอ้นี่ตัวย่อหรือเปล่าเนี่ย ย่อมาจากอะไรนะ ไม่เชิงมา reaction ละกันวันนี้เนี่ยผมจะมาพูดถึงเพลงนี้ในบางส่วนนะครับผมแล้วก็พูดถึง feeling ความรู้สึกที่ผมทำมันออกมาแล้วเนี่ยทำแล้วรู้สึกยังไงรู้สึกพึงพอใจไหมแล้วก็ติดขัดตรงไหนสำหรับตัวผมเองนะแล้วก็ แรงบันดาลใจก็เอาเป็นว่าไอเพลงเหี้ยเนี่ยแม่งก็อยู่ใน channel กูนี่แหละนะครับผมก็ใครยังไม่ไปฟังก็ไปฟังกันได้
สวัสดีครับนักเรียน
อ่ะ ครับ
วันนี้เรามาเล่นเกมเติมคำกันดีกว่า มาดูกันสิว่าใครจะตอบถูกบ้าง
กูว่าตอบถูกทุกคนน่ะ
หลังจากครูพูดคำแรกแล้วให้นักเรียนตะโกนคำตอบออกมาสุดเสียงเลยพร้อมนะ
ย่า พร้อม
พวกมึงแม่งเฮียหมู
เอ้ย
อยู่มาหลายปีแล้วส่วนประเทศยังเฮียอยู่
เอ้ย
แดดมันร้อนเอามือป้องนาฬิกามึงอยู่ในบ้องส่วนมึงนอนหลับอยู่ในซ่อง
เอ้ยเอ้ย
พวกมึงแม่งเฮียหมูอยู่มาหลายปีแล้วส่วนประเทศยังเฮียอยู่
<laughs>
แดดมันร้อนเอามือป้องนาฬิกามึงอยู่ในบ้องส่วนมึงนอนหลับอยู่ในซ่อง
เป็นฮุกที่แลดูจะนานมาก ด้วยคำมันน้อยด้วยแหละ
อายุยี่สิบสองกูแค่ลองของเปิดสมุดตะวันประกาศทำด้วยสมองและมือสองมาประกาศถึงสักได้ถึงเดือนล่องนภาผ่าแม่น้ำเจ้าพระยาได้ตัวประเทศคืนมามึงอยู่มานานไป
เอ้ย เอ้ย
ควรละอายใจหนังหน้ามึงหนาเกินไปมึงเอาคืนมาประเทศไทยมึงก็รู้ว่ารุ่นใหม่กูป้ายแดงยุคขยากหมากแพงรุ่นใหม่กูป้ายแดงแรงแรงแซงแซงพวกมึงตลบตะแลงหลอกประชาที่การแสดงบอกกฎหมายที่
ใครโทรมาวะเอาไม่ใช่ไม่ใช่ เอ้ย โอ้ยไอ้เหี้ยเมื่อกี้มีเสียงเสียงไม้นะฮะไม้แม่งช็อตไอสัตว์คือจริงๆกูอยากจะอัดใหม่มากเลยท่อนนั้นไอ้เหี้ยแต่แม่งไม่ทันละคือตอนกู mix ตอนกู master เนี่ยกูก็ได้ยินนะแต่คือท่อนนั้นอะด้วย feel ตอนนั้นที่อัดไอ้เหี้ยมันได้แล้วอะถือว่าเป็น sound effect ประกอบแล้วกันอารมณ์แบบแรปแล้วแม่งแบบเอ่อ แบบโอ้โหถึงขนาดคอมกูยังต้องช็อตอะเอาดิเนี่ยลองลองฟังใหม่นะถ้าใครไม่สังเกตอาจจะไม่ได้ยินเลยแต่ว่ากูชำแหละเอง
ยากหมากแพงรุ่นใหม่กูป้ายแดงแรงแรงแซงแซงพวกมึงตลบตะแลงหลอกประชาที่การแสดง
เนี่ยเนี่ยเนี่ย สงสัยปิกาจูวิ่งผ่านบ้านนะฮะ
การแสดงบอกกฎหมายที่ว่ามันแรงแต่ไม่เคยใช่กับตัวเองประชาชนคาตาสว่างนับวันนี้เบื่อหน่ายสลิมที่ว่าเก่งๆน้ำมันก็เลยจะเปลี่ยนฝ่ายไม่ใส่จะเปลี่ยนใจมาเป็นประชาธิปไตยส่วนใครมึงยังสลิมข่วยข่วยพ่องตายก็รู้ตัวกันอยู่ทำประเทศไม่รุ่งรุ่ง
ปัจจัยกันได้ไหม เออ
คนรวยแม่งรวย คนจนตายเป็นทุ่งทุ่งเงินไม่หล่นถึงกระเป๋ามีแต่หนี้ที่พุ่งพุ่งเสียดายลุงเสรีน่ายิงมึงก่อนลั่นประหาร
โอ้แรปเนื้อหาถูกใจมากเลยไข่วะเนี่ยฮะ เออ
พวกมึงแม่งเฮียหมูอะอยู่มาหลายปีแล้วส่วนประเทศยังเฮียอยู่ แดดมันร้อนเอามือป้องนาฬิกามึงอยู่ในบ้องส่วนมึงนอนหลับ
กูพูดตรงๆกูไม่รู้ กูไม่รู้กูจะทำ reaction ออกมายังไงเนี่ยเอาเป็นว่า part เพลงเนี่ยเราก็ฟังไปด้วยกันอีกรอบหนึ่งแล้วกัน
อยู่มาหลายปีแล้วส่วนประเทศยังเฮียอยู่
เป็น hook ที่ใช้คำน้อยมาก
แดดมันร้อนเอามือป้องนาฬิกามึงอยู่ในบ้องส่วนมึงนอนหลับอยู่ในซ่อง
อย่าอย่า
มีเบื้องหลังอะเอะอะก็ทักษิณหลอกประชาชนตาดำๆพอเขาหันหลังปล้นทรัพย์สินถนัดปิดหูปิดตาใครคิดต่างก็จับมันมาเห็นคนรุ่นใหม่เป็นผักเป็นปลาแล้วปากเสือกบอกนี่เรียกประชาธิปไตย
กูชอบเสียง เวลาแบบ เสียงมันแยบแยบ
พวกกูจะไม่ทนอีกต่อไปไอ้พวกสลิ่มมึงขวากันต่อไปเพราะว่ากูรุ่นใหม่พวกกูเดินไวไทยต้องเจริญพวกกูจะเติมไฟถึงแม้ว่าบางครั้งกูอาจจะอ่อนแรงเมื่อรู้ตัวว่าสู้อยู่กับอะไรแต่พวกกูไม่คิดจะหยุดเดินถ้าไทยไม่เจริญกูไม่คิดจะหมดไฟว่ะ
เสียงนี่จิบน้ำบ้างนะ เออเนี่ยท่อนนี้ผมมีปัญหามาก อยากจะอัดใหม่มาก
ชูสามนิ้ว Raise it up high พวกกูชูสามนิ้ว
<laughs> ไอ้เหี้ยนี่กูให้หมามาเห่าต่อหน้าไมค์กูเลยนะ
put it up to the sky
เสียงเอฟเฟกต์นี้ เนี่ยนะ
ชูสามนิ้ว Raise it up high พวกกูชูสามนิ้วให้เผด็จการมันตายตายตาย
<laughs>
พวกมึงแม่งเฮียหมู
อ่ะโอเค ฮุกสุดท้ายแล้วเพื่อนๆกูฟังจนกู
อยู่มาหลายปีแล้วส่วนประเทศยังเฮียอยู่ แดดมันร้อนเอามือป้องนาฬิกามึงอยู่ในบ้องส่วนมึงนอนหลับอยู่ในซ่อง
เอ้ย เอาน้ำกูหมดละ
พวกมึงแม่งเฮียหมูอยู่มาหลายปีแล้วส่วนประเทศยังเฮียอยู่ แดดมันร้อนเอามือป้องนาฬิกามึงอยู่ในบ้องส่วนมึงนอนหลับอยู่ในซ่อง
ส่วนมึงนอนหลับ
เก่งมากทุกคนโอ้โหตอบถูกทุกคนเลยสัตว์รักลุงนะครับ
รักมากเลยครับผม ก็ถือว่าเป็นพิธีของคลิป reaction ละกันมันอาจจะไม่มีความ hype อะไรมากนะครับผมเพราะว่าผมจริงๆก็ฟังเพลงนี้มาเป็นร้อยรอบแล้วนะเพราะผมเนี่ยเป็นคน mix เสียง master ทุกอย่างเลยยกเว้น beat ผมไม่ได้ทำเองผมไปซื้อมาแต่คือคลิปนี้เนี่ยผมอยากจะมาโฟกัสในส่วนนี้นะครับผมก็คือผมจะมาพูดถึงหลายๆส่วนด้วยกันนะครับอย่างแรกก็คือ แรงบันดาลใจของเพลงนี้นะครับอย่างที่สองก็คือความคิดเห็นของผมที่มีต่อเพลงนี้และอย่างสุดท้ายก็คือส่วนที่ผมไม่ชอบก็สำหรับใครที่อยากฟังอะนะเออแต่ที่แน่ๆกูอยากเล่าละคือกูตื่นเต้นไงไอ้เหี้ยกูเพิ่งเคยทำเพลงอย่างแรกเลยนะครับผมคือเรื่องของแรงบันดาลใจนะครับผมแต่งเพลงนี้เนี่ย มันเป็นเรื่องจริงที่มันเกิดขึ้นนะตอนนี้คือผมได้เห็น พี่ๆน้องๆเพื่อนๆหลายๆคนนะครับผมได้ออกไปเรียกร้องกันคือทุกคนแม่งกล้ามากเว้ยคือผมไม่เคยเห็นอะไรแบบเนี้ยแม่งแม่งมันคือประวัติศาสตร์เว้ยมันมันลงไปถึงกระทั่งมัธยมอะฮะแม้กระทั่งมัธยมต้นก็ยังมีอะคือทุกคนต่างออกมาเรียกร้องในสิ่งเดียวกันเว้ยคือมันมีพลังมากผมซึ่งที่ไม่มีโอกาสได้ไปอยู่ในจุดๆนั้นนะครับเนื่องจากผมเป็นคนต่างจังหวัดนะครับผมก็เลยอยากจะทำอะไรบางอย่างที่แบบเฮ้ยแค่กูอยากแสดงจุดยืนของกูอะแล้วผมก็หวังว่าสิ่งที่ผมทำเนี่ยมันจะเป็นสัญลักษณ์อะไรบางอย่างนะครับมันอาจจะทำให้ใครหลายๆคนนะครับมั่นใจนะครับผมที่จะกล้าแสดงจุดยืนตัวเองอย่างที่สองเลยนะครับผมอันนี้อาจจะพูดยาวหน่อยนะครับนั่นก็คือเรื่องความคิดเห็นเกี่ยวกับเพลงผมอาจจะเกินเยอะหน่อยนะครับผมแต่ว่าเอาเป็นว่าฟังหน่อยละกันคือแน่นอนแหละผมแต่งเพลงออกมาเพื่อที่จะทำเพลงเสียดสีการเมืองแต่ว่าผมอยากจะทำมันออกมาในรูปแบบของเพลงที่แม่งฟังและสนุกอ่ะคือผมไม่อยากให้เพลงมันเครียดนะครับผมอารมณ์แบบพวกประเทศกูมีอะไรอย่างนั้นนะแต่ว่าเพลงเขาดีมากนะคือผมชอบมากนะแต่ว่าผมอยากจะให้เพลงของผมอ่ะมันเป็นแนวที่แบบฟังแล้วมันแบบ อะไรแบบเนี้ยนะครับผมไม่ใช่เพลงที่แบบ แบบเวลาผมฟังประเทศกูมีนี่คือผมแบบเพ่งอย่างนั้นเลยเว้ยคือแม่งใจจดใจจ่อกับเพลงมากว่าแบบโหเขาพูดถึงอะไรเพราะว่าเขาซัดแบบป้าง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 เลยนะครับเอาแต่ละเรื่องอะไรมาขยี้เยอะแยะเต็มไปหมดคือมันเป็นเพลงที่ลึกซึ้งแล้วก็ค่อนข้างมีเนื้อหาที่ซับซ้อนนะครับผมแต่ว่าผมอยากจะทำเพลงที่มันแบบฟังง่ายๆอ่ะและอีกเรื่องหนึ่งก็คืออยากจะทำเพลงในแบบที่ตัวเองชอบอ่ะนะครับผมเพราะว่าปกติเนี่ยเอาจริงๆเลยนะผมเป็นคนที่ไม่ฟังเพลงแนวอื่นเลยนอกจากฮิปฮอปนะครับผมตั้งแต่ผมจำความได้เลยสักประมาณมสองอ่ะตั้งแต่ตอนที่ผมเริ่มฟังเพลงจริงๆจังๆเนี่ยผมเริ่มจากฮิปฮอปแล้วผมฟังมายาวเลยเว้ยเอออาจจะหลุดไปเพลงแนวคันทรี่บ้างอะไรบ้างนะแต่ว่าหลักๆโดยรวมเนี่ยผมฟังแต่ฮิปฮอปเป็นเพลงต่างชาติทั้งหมดเพิ่งกลับมาฟังไทยน่าจะสักประมาณปีหนึ่งละคือแต่ก่อนน่ะตอนที่ผมเริ่มฟังฮิปฮอปจริงๆอะนะผมเริ่มฟังจากเพลงที่เขาพูดถึงอะไรที่มัน real ๆอะเออการด่ากันการแบบเสียดสีนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ยแต่พอผมโตขึ้นมาระดับหนึ่งเนี่ยผมอย่างเช่นตอนเนี้ยผมรู้สึกว่าผมแบบ ไม่ได้มีเวลาที่จะแบบมานั่งฟังเพลงแบบนั้นตลอดเวลาแต่ถามว่ายังชอบไหมยังชอบนะคืออารมณ์แบบเฮ้ยเล่นเกมอย่างเงี้ยแต่ว่าเปิดเพลงที่มันแบบไอ้เหี้ยแม่งซีเรียสอะเออแม่งมันมันไม่ joy อะด้วยความที่ผมแม่งฟังแต่ฮิปฮอปอย่างเดียวก็เลยอยากจะได้อะไรที่มันแบบฟังง่ายขึ้นมาหน่อยนะครับก็เลยหันไปฟังเพลงแนวแบบเทิร์นๆนะครับสนุกสนุกอะไรอย่างงี้อารมณ์แบบปาร์ตี้ปาร์ตี้นะครับผมเพลงแบบเนี้ยผมรู้สึกว่ามันฟังได้หลายรอบแล้วมันไม่น่าเบื่อนะครับผมฟังแล้วแม่ง hype อะซึ่งอารมณ์แบบถ้าผมจะทำเพลงทั้งทีอ่ะผมก็อยากจะสนอง need ตัวเองไงเลยแบบอยากจะทำเพลงแนวที่ตัวเองชอบผมเลยเขียนเพลงนี้ออกมาให้มันดูฟังง่ายนะครับผมแบบพูดถึงเรื่องผิวๆอะไรที่แบบทุกคนแม่งเข้าถึงได้อะไม่ซับซ้อนมากผมไม่อยากแต่งออกมาแบบด่าเสียเทเสียเลยแบบโอ้ยอย่างงู้นอย่างงี้คำหยาบเต็มเพลงเลยอะไรอย่างนั้นนะผมไม่อยากได้อย่างนั้นนะครับมันดูก้าวร้าวไปมันดูแบบน่ารำคาญแต่ผมก็ไม่อยากให้มันเน้นเนื้อหามากเกินไปนะครับเดี๋ยวกลัวเพลงแม่งจะเครียดอีกก็เลยพยายามเขียนแบบผิวๆกลางๆพยายามจะ balance ตรงเนี้ยซึ่งส่วนตัวผมโคตรพอใจเลยนะครับคือเป็นสิ่งที่ผมแบบ รู้สึกโอเคมากกับเพลงนี้คือผมพอใจที่ผมสามารถทำตามในคอนเซปต์ที่ผมวางไว้กับมันได้อะก็อันนี้ก็เกี่ยวกับเรื่องเนื้อหาและก็ความคิดเห็นของผมนะแต่ว่าเพลงผมก็มีข้อบกพร่องเยอะมากนะครับผมมันก็นำมาซึ่งข้อที่สามนะครับอันนี้ผมยกให้เต็มๆเลยคือส่วนใหญ่เนี่ยมันจะเป็นเรื่องของ flow นะครับผมแล้วก็เสียงในบางช่วงนะครับผมคืออย่างช่วง verse แรกมันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ว่าเออประชาชนเขาตาสว่างเออตรงนั้นอ่ะคือ เสียงวรรณยุกต์มันสูงอ่ะผมรู้สึกว่ามันสูงแล้วผมไม่สามารถกดมันลงมาได้เนื่องด้วยผมเขียนมาอย่างนั้นไงพอเวลามันเอามาต่อกันแล้วแล้วก็พอมันเป็นท่อนเดียวกันแล้วเงี้ยมันดูฟังไม่ค่อยลื่นหูเท่าไหร่แล้วคือด้วยความที่ผมมันไม่อยากให้เวลาทำเพลงเนี้ยมันบานปลายนะครับผมเพราะว่าแค่นี้จริงๆมันก็บานปลายมากแล้วคือผมทำเพลงจนไม่ได้อัดคลิปลง channel อ่ะก็เลยจะสังเกตได้ว่าเสื้อตัวนี้เนี่ยแม่งโผล่หลายคลิปมากเพราะว่าถ้าแก้ตรงนี้ทีเดี๋ยวมันก็จะต้องแก้ตรงนั้นตรงนี้อะไรเงี้ยคือมันต้อง balance อารมณ์เพลงให้ได้เข้าใจไหมอย่างเช่นท่อนฮุกอย่างเงี้ยผมแก้หลายรอบมากนะครับผม
พอผมอัดซ่อมไปปั๊บอ้าวอารมณ์เสียงฮุกตรงนี้แม่งไม่เท่ากับตรงแรกอ่ะกูต้องอัดตรงแรกใหม่สักพักเดี๋ยวกูเปลี่ยนท่อนฮุกอีกอ่ะกูก็แก้ท่อนฮุกแบบเอ้าไอ้เหี้ยอารมณ์แม่งไม่สอดคล้องกับท่อนแรกไอ้เหี้ยมันก็ต้องแก้ไปหมดเลย
แล้วก็บวกกับเรื่องไมค์ช็อตนะครับผมอันนี้แม่งฮามากแต่ก็นะผมไม่ค่อยซีเรียสอะไรมากคือผมไม่ใช่ศิลปินไงผมทำเพลงนี้ออกมาเพื่อที่แบบแม่งสนุกอ่ะเออคือแบบไอ้เหี้ยกู enjoy อ่ะคือมันอาจจะไม่ดีที่สุดสำหรับใครบางคนแต่สำหรับผมอย่างเงี้ยไอ้เหี้ยมันเป็นยังไงก็ช่างมันเว้ยแต่แบบไอ้เหี้ยกูสนุกกูมีความสุขกับมันมากนะครับแล้วบวกกับเสียงเสียงตอนนั้นอ่ะเออผมรู้สึกว่าเสียงตอนนั้นแม่งโอเคนะครับผมคือแบบอัดใหม่เสียงมันก็ไม่ได้อย่างนั้นอ่ะเออก็เลยแบบกูเอานั้นละกันก็อาจจะมีอีกหลายส่วนนะครับผมที่เพื่อนๆเห็นแต่ว่าผมไม่เห็นนะครับผมซึ่งคิดเห็นยังไงก็พิมพ์คอมเมนต์เข้ามาได้อันนี้ขอบ่นอีกนิดนึงนะคือด้วยความที่แม่งไอ้เหี้ยกูแม่งเสพแต่แบบเพลงนอกอ่ะเวลาเราเห็นอะไรมาอย่างนั้นปุ๊บใช่ป่ะแล้วเราทำเพลงของเราเองอ่ะมันก็จะมีหลายๆองค์ประกอบที่เฮ้ย เราชอบแบบเนี้ยเออกูอยากจะทำแบบเนี้ยเออแล้วด้วยความที่ไอ้เหี้ยกูไม่มีความรู้อ่ะเกี่ยวกับ ทุกอย่างอ่ะคือกูเพิ่งเริ่มทำไงที่กูไม่เคยทำเลยมันก็แบบทำตามในสิ่งที่เราคิดไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์น่ะเข้าใจไหมคือในหัวแม่งมันจินตนาการว่าเอ้ยอยากได้อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้แต่พอทำจริงที่มันไม่ได้อย่างนั้นว่ะซึ่งผมก็พยายามทำให้มันดีที่สุดแล้วนะครับผมก็สุดความสามารถแล้วเพราะว่าทุกอย่างเนี่ยมันถือว่าใหม่มากสำหรับผมอย่างเวลาเราเรียนตัดต่อคลิปอย่างเงี้ยไอ้เหี้ยเราเห็นภาพนะครับผมเวลาเรา grading สีอะไรทีนึงสีเปลี่ยนอ่ะเราเห็นแล้วโอเคมันเปลี่ยนมากเปลี่ยนน้อยโอเคเราจูนได้เราอะไรได้แต่ว่าอันนี้มันเป็นเสียงอะครับเพื่อนๆไอ้เหี้ยต้องหูทิปอะคือแบบปรับตรงนี้ทีเอ๊ะมันมันเปลี่ยนยังไงวะเออแล้วโอ้โหมันมีหลายเอฟเฟกต์ใส่มากเลยแบบ วัดพยายามถูๆไถๆจนออกมาเป็นเพลงนี้นะครับนะก็นั่นแหละนะครับถือว่าบ่นๆนะครับผมมาฟังคนเหงาๆพูดแล้วกันนะครับแต่งเองอัดเอง mix master เองแล้วก็มา reaction เองคิดเห็นยังไงกับคลิปนี้กับเพลงนี้นะครับพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผมก็ถ้ามีเพลงต่อไปหรืออะไรยังไงผมก็จะแจ้งไม่ไม่แจ้งหรอกก็ลงเลยนะครับผมนะเอาเป็นว่าขอบคุณทุกคนมากนะครับที่คอยสนับสนุนนะครับผมก็พูดคุยกันนะโอเคก็สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ